เครื่องเป่าใบไม้ สิบแปด โวลต์ของ DeWalt DCMBL ห้าหกสอง ใช้แบตตั้งแต่ สิบแปด โวลต์ขึ้นไปได้ สิบแปด โวลต์ตัวนี้แรงขนาดไหนวันนี้มาดูกันครับตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะครับ การที่เรามีสนามหญ้าหรือสนามบ้านเนี่ย ตอนนี้เราก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับใบไม้ที่มันร่วงตามพื้นบ้านเราตามพื้นสนาม วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำตัว DeWalt สิบแปด โวลต์ตัวนี้นะ ว่าตัวเนี้ยเขาจะเอาใบไม้พวกเนี้ยอยู่ไหม สิ่งที่ผมชอบ สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับเครื่องตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาทดสอบกันครับว่าเครื่องเนี้ยเหมาะสมกับราคาและความคุ้มค่าไหม อันดับแรกนะครับมาดูประสิทธิภาพของตัวเครื่องเขาก่อน ส่วนเรื่องราคาและสเปคต่างๆรอดูท้ายคลิปครับ มาดูก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ข้างหลังผมตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านวลน้อยนะ ตรงนี้ก็จะมีพวกใบไม้ที่ตกมาจากต้นยางพาราปลิวมาเต็มสนามของเราเลยทำให้สนามเราไม่สวย มาดูนะครับว่าเครื่องเนี่ยจะเอาพวกใบไม้พวกนี้ออกจากสนามเราได้หรือเปล่าและเพื่อนๆเชื่อไหมฟีเจอร์ที่ผมชอบมากที่สุดเกี่ยวกับเครื่องตัวนี้ก็คือการปรับแรงลมได้ เครื่อง DeWalt ตัวนี้จะมีระบบปรับแรงลมอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือแบบไกแบบ trigger ที่เราสามารถกำความแรงลมได้ตามนิ้วของเรา ซึ่งแบบนี้ก็สะดวกดีในการใช้งาน แต่อาจจะคุมยากนิดนึงมือเราจะต้องนิ่ง และแบบที่สองก็คือแบบดันข้างบนที่เป็น trigger แบบที่ใช้มือดัน ความแรงของลมจะตามระดับที่เราเอามือดันขึ้นไปและจะค้างอยู่อย่างนั้น ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นยางที่เขาสามารถล็อกระดับของลมได้ ซึ่งตรงเนี้ยสะดวกมากเลย ซึ่งระดับที่เราจะดันนะครับมันก็ไม่มี หนึ่ง สอง สาม นะ แต่ว่ามันก็จะตามน้ำหนักของมือเราที่เรากดลงไป อย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นพวกเศษหญ้าที่ผมตัดทิ้งไว้แล้ว ผมจะลองให้เพื่อนๆดูว่าการใช้ความแรงของลมนะเวลาเราเป่าหญ้าแต่ละจุด ลมมันจะแรงเท่าไหร่ถึงจะพอเพียงในการทำงานของเรา บางคนไม่ต้องการลมแรงมาก ไม่ต้องการฝุ่นที่มันคุ้งกระจาย อาจจะเป็นภูมิแพ้ เราก็ปรับลมให้เบาได้ บางคนต้องการให้งานเสร็จไวโดยไม่สนใจเรื่องฝุ่น ปรับแรงไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะว่าความแรงลมแต่ละระดับมันเป็นยังไง ผมก็จะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะ จากแรงลมเบาไปแรงจนถึงฝั่งนู้นเพื่อนๆดูนะว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหน แบบนี้เพื่อนๆจะสังเกตนะว่าหญ้าเนี่ยมันก็พุ่งออกไปไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าฝุ่นเนี่ยน้อยมากๆเลย เราสามารถใช้แบบนี้ทำความสะอาดพวกข้างในภายในโรงรถข้างในลานข้างในลานจอดรถบ้านเราอย่างเงี้ยไม่ต้องการให้ฝุ่นมันเยอะเกินไป และเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับเรามากมาย ทีนี้มาดูแบบที่สองครับลมแรงขึ้นนิดนึง เนี่ยครับความแรงลมมันจะค่อยๆแรงขึ้นตามระดับ trigger ที่เรากด ทีนี้ถ้าเกิดผมเอาประมาณปานกลางลองดูซิว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน เพื่อนๆจะเริ่มเห็นฝุ่นแล้วนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันเริ่มมีฝุ่นเยอะขึ้น ทีนี้มาแรงขึ้นอีกนิดนึงฝุ่นมันจะมากขึ้นอีก แต่ความแรงและปริมาณของลมนะครับมันทำให้งานเราเสร็จไวขึ้น หญ้าหนาๆเนี่ยฟุ้งกระจายนะครับแบบนี้ก็ถือว่าแรงทีนี้เรามาดูความแรงเต็มที่แรงที่สุดของเครื่องนี้ที่เขาสามารถทำได้ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างนะครับระหว่างจากเส้นสีขาวที่เป็นเส้นเริ่มต้นของหญ้าของเราว่าความแรงของลมเนี่ยแต่ละระดับเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ถ้าเกิดเป็นระดับเบาเขาก็สามารถเป่าออกมาได้ไม่ไกลมากแล้วก็ฝุ่นไม่คุ้งกระจายแรงขึ้นแรงขึ้นปริมาณของหญ้าเราเนี่ยก็จะโดนดันออกมาด้วยความแรงของลมแต่สิ่งที่เราจะต้องแลกมาก็คือฝุ่นและแรงลมที่อาจจะฟุ้งกระจายได้และระดับสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถเป่าจากตรงเส้นสีขาวมาตรงเนี้ยความแรงลมอยู่ที่สามเมตรเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติเลยซึ่งหมายความว่าแรงลมระดับแรกเนี่ยก็จะเริ่มที่ใช้งานประมาณหนึ่งเมตรส่วนแรงลมที่มากที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เพื่อนๆเป่าน่ะคืออะไรเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์ที่แรงที่สุดนะครับเป่าเศษพวกนี้ออกจากสนามตรงนี้แล้วมาดูว่าเขาจะจัดการได้แบบไหน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าการเป่าลมใบไม้เนี่ยที่บนพื้นคอนกรีตเนี่ยเครื่องนี้สามารถเอาอยู่ได้สบายๆเลย บททดสอบต่อไปของเครื่องนี้ก็คือเป่าพื้นที่เป็นพื้นหินนะครับที่มีใบไม้อะตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยว่าเขาจะเอาได้ดีขนาดไหนปริมาณลมอะเหลือเฟือแต่ความแรงเนี่ยจะได้ไหมมาดูกัน และนี่ก็คือพื้นที่ที่ผมใช้เครื่องเป่าลมใบไม้บ่อยพอสมควรนะ เพราะว่าเจ้าสองตัวเนี้ยเห็นน้องๆสองตัวนี้ไหม สองตัวเนี้ยชอบไปลากของจากที่อื่นมาครับ แล้วก็เอามากัดอยู่ตรงเนี้ยบริเวณหญ้าเทียมตรงนี้นะ ผมจะดูว่าการเป่าเนี่ยมันจะเป่าออกไหม ตรงเนี้ยมีทั้งเศษอ้อย เศษหิน เศษนุ่น ใบไม้เยอะแยะไปหมดเลย เครื่องตัวนี้จะเอาอยู่ไหม จริงๆแล้วนะครับการทำงานของเครื่องนี้ก็น่าพอใจพอสมควรเลย แต่เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันจะยังมีพวกแบบเศษเล็กๆอย่างเงี้ย ที่มันฝังลงไปในหญ้าเทียมของเราเนี่ยจะเอาไม่ออกนะครับ อย่างเช่นเป็นเศษที่ลักษณะเป็นเศษอ้อยยาวๆแบบนั้น ก็เอาไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็เศษชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ลมแรงไม่พอนะครับ แล้วก็ลักษณะที่เป็นเศษนุ่นแบบนี้นะที่ตัวของเขาเนี่ยเกาะกับสนามหญ้าเทียม มันทำให้เป่าไม่ออก เพราะว่ามันมีความเกาะอยู่และเหตุผลที่มันไม่ออกนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยปริมาณลมมันเยอะก็จริง แต่ว่าแรงเนี่ยเขายังแรงไม่พอที่จะดันเป็นจุดทำให้เศษพวกเนี้ยกระเด็นออก แต่ปริมาณลมครับเราสามารถทำงานตรงเนี้ยได้เสร็จเร็วแน่นอน ตอนนี้ผมก็ใช้แบตลงไปหนึ่งก้อนเลยครับ หมดไปแล้วหนึ่งก้อน แบตที่ผมเลือกใช้เมื่อกี้ก็จะเป็น สิบสอง แอมป์นะครับ สิบสอง แอมป์ การทำงานที่เมื่อกี้ใช้ไปนะน่าจะได้อยู่ประมาณอู้ได้เยอะนะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะแบบเป่าแบบหยุดบ้างเป่าบ้าง ผมก็ถือว่าตัวนี้ประหยัดแบตได้พอสมควร เพราะว่าตัวนี้เขาดีไซน์มาเพื่อใช้กับแบต สิบแปด ยี่สิบ โวลต์ แต่เรามีแบต หกสิบ โวลต์ แล้วก็แอมป์ขนาดใหญ่ สิบสอง แอมป์อย่างเงี้ย ก็มันก็ต้องใช้งานได้เยอะกว่าอยู่แล้วแน่นอน ทีนี้ครับบททดสอบสุดท้ายที่เราจะไม่ทดสอบเลยก็ไม่ได้ก็คือการเอาเครื่องตัวนี้พร้อมแบตเต็มๆแบบนี้ไปเป่าในร่องยางพารา การเป่าในร่องยางพารามันก็เป็นการทดสอบของเราได้หลายแบบ หนึ่งก็คือปริมาณลม ถ้าปริมาณลมของเราเยอะ มันก็จะจัดการพวกใบไม้ครับที่ทับถมเนี่ยได้เร็ว ถ้าเกิดความแรงของเขาเยอะ พวกกิ่งไม้ ลูกยางพารา ก้อนหิน เศษหินที่ว่าอยู่ในร่องยางพาราเนี่ย เขาก็สามารถเป่าออกไปได้ เพราะว่ามันมีความหนัก มา มาลองกันเลย ร่องยางพาราข้างหลังผม ผมก็จะเลือกเป็นร่องที่มีกิ่งไม้เยอะพอสมควร แล้วก็มีใบไม้ เศษใบไม้นะ มาดูว่าเขาจะทำความสะอาดได้ดีแค่ไหน สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะว่าพวกใบยางพาราครับ เขาสามารถจัดการใบยางเนี่ยได้หมดเลยนะใบยางเนี่ยไม่เหลือเลยแต่ พวกเศษกิ่งไม้ครับอย่างเช่นพวกกิ่งไม้ใหญ่กิ่งไม้เล็กเนี่ยที่เป็นเศษๆอย่างเงี้ยพวกเนี้ยไม่ได้ปลิวไปกับใบยางนะก็คือปริมาณลมของเขาอ่ะมันอาจจะแรงจริงแต่ความแรงเฉพาะจุดนะครับที่สามารถจะดึงกิ่งไม้พวกนี้ลอยขึ้นมาแล้วก็ไปกับแรงลมอย่างเงี้ยเขาอาจจะยังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนื่องจากเครื่องนี้ครับมีกำลังแค่ สิบแปด โวลต์ เพราะฉะนั้นจะทำให้มันเป็นเหมือนเครื่องใหญ่เลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงพวกใบไม้นะครับแบบนี้สบายๆไม่มีข้อติเลยแต่สิ่งที่ผมคิดว่าเครื่องนี้เหมาะที่สุดก็คือการกำจัดใบไม้ที่มาอยู่ตามถนนหรือทางเดินลักษณะแบบนี้ข้างถนนเราเราจะสังเกตว่าถนนอ่ะมันมีความแคบอยู่เพราะใบไม้อ่ะมันกลืนเข้ามาในถนนของเราใช่ไหมถ้าเกิดเราเป่าใบไม้ขจัดออกไปเนี่ยถนนของเราจะกว้างขึ้นทันทีเพื่อนๆคอยดูนะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้ผมชอบหรือไม่ชอบมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเพื่อนๆควรซื้อไหมอย่างที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้เครื่องมือ DeWalt เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทหลักใหญ่ๆก็คือรุ่น สิบแปด ยี่สิบ โวลต์และอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น หกสิบ โวลต์การที่เราใช้เครื่องมือ ยี่สิบ โวลต์หรือว่า สิบแปด โวลต์เนี่ยเราก็สามารถใช้แบตเตอรี่แบบ Flex Volt ที่เขาสามารถ run ลงไปที่ ยี่สิบ โวลต์อย่างเงี้ยได้แล้วก็ run ได้ หกสิบ โวลต์แบบนี้ได้เหมือนกันแต่เครื่องนี้ครับอยู่ที่ สิบแปด โวลต์เพราะฉะนั้นแบต ยี่สิบ โวลต์หรือ สิบแปด โวลต์หรือ หกสิบ โวลต์ก็สามารถ run เครื่องนี้ได้เรามาดูที่สเปคเครื่องตัวนี้กันก่อนนะครับเครื่องตัวนี้ก็จะใช้ไฟอยู่ที่ สิบแปด โวลต์น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสอง กิโลกรัมแบบไม่รวมแบตส่วนแบตเตอรี่เราสามารถใช้งานที่เป็นหลายๆแบบได้ก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ของเพื่อนๆว่าแบตขนาดไหนน้ำหนักก็จะเพิ่มไปตามแบตเตอรี่เครื่องตัวนี้เคลมปริมาณลมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ซี เอ็ม เอฟ ความเร็วลมอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงรูลมออกข้างหน้าท่อเขาจะอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่งส่วนด้านหลังรูรับลมอยู่ที่ หก นิ้วระบบการใช้งานก็จะเป็นแบบสองระบบนะครับไม่ว่าเราจะกด trigger หรือว่ากดคันเร่งด้านใต้หรือว่าจะดันมือคันเร่งด้านบนเพื่อล็อกอย่างเงี้ยก็ทำได้ตัวนี้อาจจะไม่มีหน้าจอ แอล ซี ดี นะไม่มีปุ่มเปิดสวิตช์เร่งคันเร่งหรือว่าความแรงใดๆทั้งสิ้นใส่แบตกำเครื่องเครื่องทำงานวัสดุตัวเครื่องก็ทำมาจากพลาสติกครับเกือบทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พลาสติกก็จะมีพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยจะเป็นเหล็กซึ่งเหตุผลของเครื่องเป่าลมทุกชนิดนะครับทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลยก็เพื่อความเบาเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะได้ทำงานสะดวกขึ้นมาดูสิ่งที่ผมชอบกันบ้างนะสิ่งแรกก็คือวัสดุของเครื่องตัวนี้วัสดุของเครื่องตัวนี้ครับถึงมันจะเป็นพลาสติกก็จริงนะแต่ว่าพลาสติกเนี่ยเป็นเกรดเครื่องมือเกรดที่เราสามารถใช้งานได้ยาวๆไม่เปราะไม่แตกง่ายการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีทีเดียวแบตอยู่ด้านหลัง ลมอยู่ด้านหลัง อย่างมือจับเนี่ยก็ให้เป็นกริบยางจับถนัดมือมาก ถึงแม้ตัวนี้ครับจะไม่ได้ให้สายสะพายมา แต่ความ balance ในการถือเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเราสามารถใช้งานได้ระยะหนึ่งนานๆ โดยที่เราไม่เหนื่อย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือปริมาณลมที่เขาให้มา ปริมาณลมเนี่ยเขาสามารถเป่าออกไปแล้วใบไม้เนี่ยที่มีกองกันอยู่มากมายอ่ะสามารถปลิวออกไปได้ทำให้งานเราเนี่ยเสร็จไวขึ้นมาก และสิ่งที่ผมชอบที่สุดของเครื่องเป่าลมนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามที่มีฟีเจอร์เนี่ยฟีเจอร์การปรับเร่งลมที่สามารถล็อกได้จากระดับน้อยไปมากไอ้ตัวเนี้ยครับถ้าเกิดเราต้องการทำงานโดยที่เราไม่ต้องการให้พื้นที่มันกระจาย หรือว่าฝุ่นมันคุ้ง ตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมากเลย ซึ่งไกของเขาครับข้างล่างเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันนะ เราสามารถควบคุมความแรงลมได้จากนิ้วของเรา แต่เพื่อนๆคนไหนมือไม่นิ่งเหมือนผมครับ มือไม่นิ่ง การที่กำ trigger ข้างล่างปริมาณลมเดี๋ยวมันก็ออกน้อยบ้าง เบาบ้าง แรงบ้าง แต่ถ้าเกิดมีตัวดันลมข้างบนแบบนี้ครับ เราสามารถล็อกความแรงลมได้ ทีนี้เรามาดูจุดพิจารณาของเครื่องตัวนี้กัน อย่างแรกครับความใหญ่ของเครื่องเนี่ยถือว่าเทอะทะพอสมควร ถ้าเกิดเรามีพื้นที่เล็ก ๆ ที่เราจะต้องเข้าซอกเข้ามุม หรือว่าเป่าใต้โต๊ะใต้เก้าอี้เนี่ยตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะ เพื่อนๆอาจจะต้องหาตัวที่มันเล็กกว่านี้ในการทำงาน แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจัดการบริเวณกว้างอย่างเช่นถนนลานกิจกรรมอย่างเงี้ยตัวนี้เหมาะมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงก็คือความแรงของตัวเครื่อง ด้วยสเปคที่เขาให้มาด้วยความแรงลมด้วยปริมาณลม ถือว่าเหมาะสมกับเครื่องนะ แต่ว่าผมก็ยังแอบติดนิดๆก็คือเรื่องความแรงของลม ปริมาณลมเนี่ยให้มามากเพียงพอเลย แต่ว่าความแรงของลมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้สักนิดหนึ่ง การที่เราเอาไปเป่าใบไม้เนี่ยไม่มีปัญหา แต่พอเราเจอพวกเศษกิ่งไม้เนี่ยผมก็คิดว่าเออมันน่าจะเป่าพวกเศษกิ่งไม้เนี่ยกระจายออกไปได้บ้าง แต่ว่าตัวนี้นะพอผมเอาไปลองจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่จี้กิ่งไม้โดยตรงเนี่ยก็ยังไม่สามารถเป่าได้นะ แต่ใบไม้เนี่ยถือว่าผ่านมากๆ จริง ๆ แล้วนะครับมันก็ยังมีจุดพิจารณาอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของราคาเครื่อง แต่เครื่องตัวนี้ถือว่าทำราคาได้ดีนะสำหรับยี่ห้อที่เป็นแบบ DeWalt ผมได้เครื่องตัวนี้ครับตอนที่โปรโมชั่นมาในราคา สามพัน กว่าบาท ซึ่งเหตุผลที่ราคามันไม่ได้แรงมากเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องตัวนี้ใช้ระบบแบบ สิบแปด โวลต์ ซึ่งความแรงของเครื่องเนี่ยมันเทียบเท่าพวก หกสิบ โวลต์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วราคาเนี่ยมันก็ต้องลดลงมา อย่างถ้าเพื่อนๆคนไหนนะมีเครื่องมือของ DeWalt แล้วมีแบต ยี่สิบ โวลต์ของ DeWalt อยู่แล้วอ่ะตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์มาก เราสามารถใช้แบตพวกนั้นกับเครื่องนี้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ หกสิบ โวลต์ Flex โวลต์แบบของผมก็ได้ ซึ่งแบตเตอรี่ DeWalt เนี่ยก็มีหลายรุ่นหลายราคา เราสามารถเลือกความจุเลือกแอมป์ของเขาได้ ถ้าคนไหนมีเครื่องมือ DeWalt และใช้ DeWalt อยู่แล้วนะ ตัวนี้ไม่ต้องคิดเลย น่าสนมาก ทีนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆพิจารณาอีกอย่างหนึ่งในการใช้เครื่องเป่าลมใบไม้หรือว่าเครื่องเป่าลมทั่วไป หนึ่งก็คือเรื่องฝุ่น การที่เราใช้ลมเป่าพวกเศษดินเศษใบไม้เศษฝุ่นเนี่ยฝุ่นมันคุ้งกระจายอยู่แล้วแบบปริมาณที่มหาศาลมาก ถ้าเพื่อนๆดูจากในคลิปของผมนะ ผมจะไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการรู้ว่ามันเยอะขนาดไหน แล้วผมต้องการให้เพื่อนๆสัมผัสว่าเออเนี่ยมันเรียวจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ผมแนะนำเลยหน้ากากเนี่ยต้องมาที่อุดหูเนี่ยก็ต้องมี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงนะ ตัวนี้นะครับผมถือว่าเสียงเนี่ยเบา จริงๆมันก็ไม่ได้เบาหรอกแต่ด้วยความที่ใบพัดเขาใหญ่รูท่อลมเขาใหญ่ เสียงที่เขาออกมาเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่แบบนุ่มเสียงโลไม่ใช่เสียงแหลมปี๊ดที่ทำให้เราเจ็บหู ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่อยากอุดหูเครื่องนี้ก็ยังพอไหวนะ แต่ถ้าระยะยาวนะครับต้องอุดหูนะ พูดถึงเรื่องฝุ่นฟุ้งกระจายนิดนึงนะ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนอย่างเงี้ย การใช้เครื่องเป่าใบไม้ หรือว่าเครื่องเป่าต่างๆ ในการทำความสะอาดบ้านเนี่ย เพื่อนๆจะต้องดูให้ดีนะว่าเพื่อนบ้านเราได้ผลกระทบหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนบ้านของเราอยู่ใกล้แล้วเราเป่าเยอะเงี้ยฝุ่นเนี่ยคุ้งกระจายไป เราอาจจะโดนตำหนิจากเพื่อนบ้านได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เครื่องเป่าลมหรือเครื่องเป่าใบไม้ในการทำความสะอาดบ้าน แต่ถ้าเพื่อนๆอาศัยอยู่ในสวนในไร่แบบของผมนะครับ โอ้โหเป่าไปเลยครับ กระจายแน่นอน เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าเครื่องตัวนี้มันเหมาะสมกับเพื่อนๆหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นในการดูแลบ้านดูแลสวนหรือเปล่า ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Mod Mows อย่างเสมอมา เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งกดกระดิ่งไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ผมมด และนี่คือช่อง Mod Mows จากภูกระดึงจังหวัดเลยครับ